สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะ กว่าจะหาข้อมูลได้พี่น้องเอ้ย นะคะ หาข้อมูลคือไม่รู้จะทำคลิปอะไร ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ฟัง อาจจะดูเรื่องของป้าโมนาสารทุกข์สุขดิบหรือว่าชีวิตความเป็นอยู่ของป้าโมนาในสวนหลังบ้าน หรือว่าชีวิตของป้าโมนาแต่ละวันก็ตามนั้นเลยนะจ๊ะทุกคน ถามว่ามีเพื่อนไหม ก็มีเพื่อนแต่นานๆทีไปเจอกัน ถามว่าได้ไปเที่ยวข้างนอกไหม ก็ไป แต่ก็บางทีบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่อยากจะไปถ่ายให้เห็นใครมาก หรือว่าไม่อยากไปถ่ายปะใครมากอะไรประมาณนี้นะคือเหมือน พอไปข้างนอกคือถ้าเที่ยวก็คืออยากจะเที่ยวจริงๆอะนะคะ อยากจะเที่ยวจริงๆเนาะวันนี้ป้าโมนาก็เลยจะมาหาข้อมูลนะคะ เล่าสู่กันฟังนะคะ เล่าสู่กันฟังจากเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มนะคะ ที่เขาเขียนมากันว่า ใครมีปัญหาอะไรนะคะ คนไทยในต่างแดน เวลาเราอยู่ในต่างแดน เราก็จะเข้ากลุ่ม มันจะมีกลุ่มที่คนไทยอยู่ในต่างแดน หรือว่ากลุ่มสะใภ้เดนมาร์กหรือว่ากลุ่มสะใภ้ต่างๆนะคะ ของแต่ละประเทศของแต่ละชุมชนกันไปนะคะ บางทีก็มีกลุ่มอาหารทำอาหารกินอย่างงู้นอย่างนี้ เราอยู่ในต่างแดนนะคะ พอเห็นอาหารอันนี้ก็น่ากิน อันนู้นก็น่ากิน ก็อยากจะมารู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆเขาทำอาหารกันแบบไหน เราก็จะมาเขียนแบ่งปันหรือแชร์ลงในกลุ่มนะคะ เราก็จะมาทำกินกัน ส่วนวันนี้ป้าโมนากว่าจะหาข้อมูลได้ป้าโมนาร้อน ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ป้าโมนารอออกกำลังกายนะคะ ป้าโมนาก็เลยมาจอดรถรอ ไม่อยากนั่งในโรงเรียน บางทีนั่งในโรงเรียนภารโรงเขาอาจจะรู้บ้างหรือไม่รู้บ้างว่าเราหมดเวลาทำงานแล้ว แต่เรานั่งรอเวลาที่เราจะมาออกกำลังกาย เพราะว่าช่วงเวลาที่นั่งรอก็เกือบชั่วโมง แล้วตอนนี้ป้าโมนาก็หาข้อมูลตั้งแต่7 โมง 7 โมงครึ่งที่มาจอดรถนะคะโมงครึ่งกว่าด้วยป้าโมนาเลิกงานตั้งแต่7 โมง 20เข้าห้องน้ำนู่นนี่นั่นกว่าจะออกมาได้ก็7 โมงครึ่งกว่านะคะ ตอนนี้ก็7 โมง 50แล้วนะคะเนาะ7 โมง 50กว่าจะมาหาข้อมูลได้ป้าโมนาก็ต้องเปิดโทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะคะ ใช้อีกเครื่องนึงอัดนะคะป้าโมนาก็เลย มาคุยให้กันฟังปัญหาว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้มีหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือเรื่อง พี่คนหนึ่งเขาเพิ่งเขียนสอบถามมานะคะ ตอนเราจะไม่ระบุชื่อ แต่เราจะระบุว่าเรื่องปัญหาที่เกิดมันเป็นยังไงสำหรับคนไทยที่มาแต่งงานกับชาวต่างชาติ แล้วเราคิดยังไงกับ ความเป็นอยู่หรือว่าเราคิดจะทำอะไร เราก็จะมาถามคำปรึกษา ก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ให้คำปรึกษานะคะเนาะก็มีปัญหาอยู่ว่าสวัสดีค่ะอยากสอบถาม ท่านที่มีประสบการณ์แต่งงานกับสามีที่นี่ ที่นี่แต่มีลูกติดที่ไทย ลูกยังไม่ถึง10 ขวบ แล้วเราจะเอาลูกมาอยู่ที่นี่ด้วยต้องทำยังไงคะ ตอนนี้สถานะของเราคือแต่งงาน แล้วอยู่ในช่วงรอใบอยู่ วงเล็บยื่นเรื่อง ไปแล้วรอฟังผลวงเล็บปิดนะคะ อันนี้คือพี่เขาอะแต่งงานแล้วนะคะ เจ้าของโพสต์คือแต่งงานแล้วมาอยู่ที่เดนมาร์กแล้ว เพิ่งแต่งงานแล้วก็กำลังส่งเรื่องขอใบอยู่ก็คือใบเหมือนบัตรประชาชนนั่นแหละนะคะเนาะเขาก็เลยบอกว่าเขามีลูกที่เมืองไทยอ่ะ10 ขวบนะคะเขาก็อยากจะเอาลูกมาอยู่ด้วยนะคะ ทุกคนมีคำแนะนำอะไรนะคะ ก็มีพี่คนนึงก็ เขียนมาเหมือนกันนะคะคน เช่นกันเลย คิดอยากจะเอาลูกมาเหมือนกันตอนนี้รอใบอยู่เหมือนกันค่ะ ขออนุญาตรออ่านคอมเมนต์นะคะ จากพี่ๆเพื่อนๆที่ให้คำแนะนำนะคะ สมาชิกคนที่3ก็เขียนมานะคะ คนที่1คือคนโพสต์ คนที่2คือคนรอฟัง คนที่3ก็มีมาตอบว่ารออ่านด้วยกันนะคะ พี่ๆประสบการณ์จ้าเราก็ติ๊กหัวใจให้เราก็ติ๊กยกนิ้วให้นะคะ คนที่4ก็มาตอบเลยรอได้รับผล รอได้รับผล อนุญาตให้อยู่ก่อนจ้านะคะ เขาจะให้เวลาเรายื่นเรื่องลูกตามแม่3 เดือนค่ะ เอกสารคล้ายๆแม่ค่ะ แต่เด็กจะง่ายกว่าค่ะ จะ ยื่นที่ไทยรอที่ไทย จะยื่นที่ไทยรอที่ไทยทำวีซ่าท่องเที่ยวลูกมา90 วันแล้วค่อย ยื่นรอที่เดนมาร์กได้ค่ะ ก็คือ1จากพี่คนที่เป็นเจ้าของโพสต์เขารอใบอยู่ คือรอใบยืนยันว่าคุณสามารถอยู่เดนมาร์กได้ ถ้าคุณได้ใบยืนยันว่าคุณสามารถอยู่เดนมาร์กได้ คุณก็ดำเนินการเรื่องเอาลูกทำเอกสารลูกขึ้นมาอยู่ที่เดนมาร์กได้เลยนะคะ พอขึ้นมาอยู่ที่เดนมาร์กก็ จะดำเนินการเหมือนขั้นตอนของแม่แหละ ก็คือขั้นตอนพอแม่มาอยู่แล้วแม่แต่งงานแล้วแม่ได้ใบอยู่แล้วก็ พอหลังจากแม่ได้ใบอยู่ปั๊บ ภายใน3 เดือนเราก็ทำเรื่องให้ลูกเราขึ้นมาในต่างประเทศนะคะ ในเดนมาร์กเนาะเพราะนั้นหลังจากนั้นเราก็มาดำเนินการเอกสารเหมือนอย่างที่แม่ดำเนินการเอกสารก็คือขอใบอยู่เหมือนกันก็คือติดตามแม่นะคะ คุณลูกที่ เป็นคุณลูกที่ไทยนะคะเนาะ ของหนูมีคนเขาเขียนต่อมานะคะ ของหนูทำวีซ่าท่องเที่ยวขึ้นมา85 วัน แล้วมายื่นอยู่ต่อ ลูกจะได้อยู่กับแม่ตลอด ตอนนี้ผ่านแล้วค่ะ ก็คือมีคำแนะนำแล้วก็มีคำตอบให้แล้วนะคะ ก็คืออย่างที่ป้าโมนาอธิบายไปแล้วก็คือทำธุระทำเอกสารของแม่ให้เรียบร้อย แล้วค่อยทำเรื่องลูกขึ้นมานะ บางทีบางคนบางเคส เอกสารแม่ไม่เรียบร้อย ลูกขึ้นมา เอาแม่ยังไม่เรียบร้อยแล้วลูกขึ้นมา มันอาจจะแบบ เนาะเอกสารจะยุ่งยากแล้วลูกขึ้นมาแล้วลูกต้องกลับไปอีกนะคะ เราเคยทำนานแล้วมีคนมีพี่ๆมาให้คำตอบอีกนะคะ เราเคยทำนานแล้วค่ะ ถ้าจำไม่ผิด ทำเรื่องลูกติดตามโดยกรอกเอกสารเขาก็จะให้เอกสารมานะคะเนาะ www มานะคะเนาะ ส่วนเอกสารไทยที่ต้องมี ใบปกครองลูกโดยลำพังก็คือคนเป็นแม่ต้องมีใบผู้ปกครองลูกเพียงผู้เดียวนะคะเนาะ หรือได้รับความยินยอมจากพ่อของน้องนะคะพ่อที่อยู่ที่ไทยแหละยินยอมให้น้องมาอยู่ต่างประเทศนะยินยอมให้น้อง มาอยู่กับแม่เขาที่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็เป็นตามนี้เลยนะคะก็เป็นตามนี้เขาก็มีเอกสารมา ก็คือถ้าเช็คข้อมูลทุกคนที่มาอยู่เดนมาร์กก็จะรู้จัก เว็บนี้นะคะ Nyt Denmark เนาะ NYIDANMARK จุดแล้วก็ DK อันนี้ก็คือเอกสารความรู้เกี่ยวกับเอกสารที่ว่าเราจะดำเนินการมาอยู่เดนมาร์กหรือว่าดำเนินการแต่งอะไรก็แล้วแต่นะคะก็จะอยู่ใน World Wide Web นี้ Nyt Denmark ก็คือ N เขาอ่านว่า Nyt Denmark นะคะ Nyt Denmark กันแหละ Nyt i Denmark นะคะถ้าอ่านเป็นคำๆก็คือ Nyt i Denmark แต่เขาจะเขียนติดกันเลยก็คือตัว N ตัว Y ตัว I แล้วก็คำว่าเดนมาร์กก็คือ DANMARK.dk dot ก็คือตัวจุดนั่นแหละนะคะเนาะ วันนี้นะคะป้าโมนาก็มาเล่าให้ฟังก็คือ คุณแม่มือใหม่ ไม่ใช่สะใภ้ใหม่มาอยู่เดนมาร์กแต่งงานแล้วรอใบอนุญาตอยู่เดนมาร์กนะคะก็น้องเขาก็มาปรึกษาเรื่องว่าจะเอาลูกขึ้นมานะคะก็มีเพื่อนๆก็บอกว่าทำเอกสารแม่ให้จบทำเอกสารแม่จบคุณมีเวลาในช่วง3 เดือนปรึกษาสามีแล้วสามีโอเคทุกอย่างคุณก็พาลูกคุณขึ้นมาทำเอกสารทำวีซ่าให้ลูกขึ้นมาเที่ยวนะคะมาหาแม่ก็แล้วแต่คุณจะทำ90 วัน 85 วันพอหลังจากลูกมาแล้วแต่ตอนที่ช่วงที่ลูกจะมาน่ะอย่าลืมเตรียมเอกสารมาให้ครบนะคะเนาะใบกงใบเกิดอะไรเตรียมมาให้หมดแหละเราจะได้ไม่ต้องยุ่งยากนะคะแปลให้เรียบร้อยสแตมป์ให้เรียบร้อยนะคะจากสถานทูตหรือว่า ที่เมืองไทยสแตมป์มาว่าเอกสารเรารับรองมาแล้วนะว่าเป็นเอกสารของจริงนะคะ ไม่เท็จนะคะแล้วอย่าลืมสำคัญมากๆเลย ถ้าเป็นลูกก็คือใบรับรองบุตรนะคะเนาะใบรับรองบุตรว่าเราเป็นผู้ปกครองบุตรเพียงผู้เดียว โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เนาะอ่านให้ฟังว่า สาวไทยที่มาอยู่ต่างแดนและคนเรามาอยู่แรกๆนะคะ ไม่ว่าแต่ใครเนาะก็อยากพอมาอยู่แล้วพอเห็นอนาคตของตัวเองเราก็ไม่ลืมไม่ทิ้งลูก ป้าโมนาก็อยากเอามานะ แต่สมัยนั้นตอนนั้นป้าโมนา มาอยู่ก็เหมือนเดิมเนาะ ตอนนั้นเราอยู่แค่อพาร์ตเมนต์เล็กๆนะคะ ของป้าโมนาเองนะคะ อยู่อพาร์ตเมนต์เล็กๆ แล้วก็อยู่สองคนผัวเมียนะคะ ตัวเราเองเรายังไม่มั่นใจว่าเราจะอยู่ได้ไหมจะอยู่ไหวไหมจะอยู่รอดไหมเราก็จึงไม่คิดถึงเรื่องลูกนะคะ แต่พอหลังจากเราทำงานแล้วนะคะ เราก็เริ่มเราทำงานแล้วเรารักที่จะอยู่เดนมาร์กแล้วเราปรับสภาพได้แล้ว ปรับสภาพความเป็นอยู่ ปรับอาหาร ปรับอากาศเราได้แล้วเราอะไรแล้ว เรารู้ว่าเราอยู่ได้แน่ เรามีงานทำ เรามีงานทำเราเห็นเงินเห็นทอง เราก็อยากเอาลูกขึ้นมา แต่มันสายเกินไปสำหรับตัวป้าโมนา ลูกป้าโมนาโตอายุมากกว่า10กว่าแล้วนะคะ ก็คือโตโตแล้วอะก็เลยค่อนข้างที่จะเอาลูกมาอยู่ด้วยยากนะคะสำหรับตอนนั้น แต่ครั้นี้มันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันยากสำหรับป้าโมนา พอเราจะเอาลูกมา ลูกก็อยากจะจบม.ต้นก่อนอะไรก่อนแปลแปลแปลเวลามันไม่ได้นะคะ กาลเวลามันไม่สมเหมาะสมหม่อง กาลเวลามันไม่สะดวก มันไม่ passer กันอะมันไม่ passer มันไม่ตรงกันอะมันเป็นเวลาที่มันเหลื่อมกัน ทำอะไรแต่ละขั้นตอนมันก็เลยยาก ก็เลยตอนนี้ก็ไม่เป็นไรทำใจกันแล้วทั้งแม่ทั้งลูก แม่ป้าโมนาก็ไปหาลูกทุกปี ทุกปี ทุกปีเอาก็คุยกับลูกนะคะ เมื่อไหร่ที่ลูกโตลูกเรียนจบทุกอย่าง ได้ปริญญาตรงปริญญาตรีหมดแล้วก็อยากจะมาค่อยมาหาใหม่ ก็จะพยายามทำตอนนี้ก็ทำไปแล้ว3รอบก็ยังไม่ได้เหมือนกันสำหรับตัวแม่ป้าโมนาเรื่องลูกนะคะ ก็เสียใจมา3รอบแล้วก็ชินๆแล้วไม่เอาแล้ว โอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่มาเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวคลิปหน้าป้าโมนาก็จะหามาอีกข้อมูลอะไรที่เขาคุยกันในต่างแดนนะคะ เกี่ยวกับ คุณสายฝอเมียฝรั่งต่างๆนะคะเขาคุยอะไรกันบ้างแล้วเขาดำเนินการยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวป้าโมนามาเล่าให้ฟัง คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นพลังและให้กำลังใจกับป้าโมนาด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย